कर लो अनुभव प्रभु प्यार का, बाहों में वो बुला रहा, वो करुणा कर दया का सागर, स्नेह में सबको समा रहा।
โอมชานติค่ะ เป็นช่วงของการสรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้วันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ 2022 วันนี้บาบามีเป้าหมาย ภาพลักษณ์ของประสบการณ์ ประสบการณ์คือพลัง เมื่อเราพูดด้วยพลัง จากการใช้ทุกสิ่งที่เรามีอย่างมีศิลปะวิธี เราก็จะสามารถให้ประสบการณ์กับผู้อื่น ทำให้เขาได้รับประโยชน์ เข้าถึงหัวใจ เรารู้สึกเช่นไร เขาก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันกับเรา และประสบการณ์นี้เองที่อาบาพูดถึง มันคือสำนึกรู้ของเรา ที่จะอยู่กับเรา ไปตลอดถึง 21 ชาติเกิด เพราะเมื่อได้กลายเป็นประสบการณ์ มันจะมีการตระหนักรู้ เมื่อมีการตระหนักรู้ เราก็จะมีความชัดเจนทั้งด้านมืดและด้านสว่าง และผู้ที่มีปัญญา ก็จะเลือกอย่างถูกต้อง ที่จะโฟกัส เลือกวิธีการที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา ที่จะมีชีวิตที่สูงส่งและนี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในสันสกาของเรา ถ้าความรู้ไม่ได้นำไปสู่การศึกษา ไตร่ตรองฝึกฝนใช้ในชีวิต จะไม่สามารถมีประสบการณ์ ไม่เกิดกระบวนการตระหนักรู้ เข้าไปสู่สำนึกรู้และปลุกเรียก สภาวะหรือพลังงานดั้งเดิมตัวตนดั้งเดิมของเราที่เป็นเช่นเทพ ที่เป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า สภาพเทวดานางฟ้า ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรานั่นแหละ อยู่ในสันสกาของเรานั่นแหละ ให้ตื่นขึ้นมาได้ และกระบวนการนี้ จึงเป็นกระบวนการที่เรานั้นจะจบสิ้นความมีขีดจำกัด ของสันสกา 63 ชาติเกิดของสำนึกที่เป็นร่าง เข้ามาสู่ สันสกาของบรามิน ที่นำวิธีการของพระเจ้ามาใช้เพื่อดึงตนเองออกมาจากความมืด จากวิถีชีวิตของปีศาจ ความไม่บริสุทธิ์และบาป และจบสิ้นความมีขีดจำกัด ของกระบวนการ ของชีวิตบรามิน เข้าไปสู่สภาวะที่ไม่มีขีดจำกัดของสภาพเทวดานางฟ้า กลายเป็นสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ ที่สำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นมาในแต่ละประเด็นในการดำเนินชีวิต ที่เปรียบเป็นเช่นการสร้างบ้าน ทุกสิ่งนั้นมาจากรากฐานของสำนึกรู้แรก สำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ สีหมัดแรก ถ้าไม่มีสีหมัดแรก จะไม่สามารถ ดำเนินชีวิตบนสีหมัดได้เลย เมื่อเรามีสีหมัดแรก สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณที่เป็นรากฐาน เมื่อเรานำสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง มันจะแข็งแกร่ง มันจะเป็นรากฐานที่แข็งแรง และทำให้เราพัฒนา สำนึกรู้อื่นๆ ทำให้เรานั้นเข้าถึงความรู้มากขึ้น เข้าใจในวิธีการนำความรู้ไว้ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อปลุกเรียกสำนึกรู้อื่นๆให้ตื่นขึ้นมาอย่างง่ายดาย และทรงพลังมากขึ้น เพราะ เมื่อเราอยู่ในฐานของสีหมัด เราอยู่ในอิทธิพลของแสงสว่าง ความบริสุทธิ์ จึงเข้าใจความรู้อย่างถูกต้อง และปลุกเรียกสำนึกรู้ของเราให้ตื่นขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ลดช่องว่าง ระหว่างความเป็นปีศาจและความเป็น เทวดานางฟ้ามากขึ้นมากขึ้น และลดแรงต้านของสันสกาที่ไม่บริสุทธิ์ 63 ชาติเกิด เพราะ เรามีแรงดึงดูดของความบริสุทธิ์ สำนึกของการให้ประโยชน์ สภาวะเดียวกับพระเจ้า ที่ทำให้เรานั้นไปอยู่เหนือแรงดึงดูดของโลกเก่าสันสกาเก่าบัญชีกรรมเก่าแต่จะมีใครสักกี่คนที่เข้าใจประเด็นนี้ จะมีสักกี่คนที่สามารถเข้าถึงหัวใจนี้ของบรามิน ถ้าไม่ได้ศึกษาอย่างดี ศึกษา ไม่ใช่แค่ความรู้แต่เราต้องไตร่ตรองทำความเข้าใจ ในสำนึกที่บริสุทธิ์ ที่เราจะไม่นำความรู้ที่เราเข้าใจไปใช้ในทิศทางที่ผิด ใช้ในสำนึกที่เป็นร่าง แต่ความรู้ที่ได้ ประสบการณ์ที่เรามี สำนึกรู้ที่ถูกพัฒนาขึ้นมา จะกลายเป็นวิถีดำเนินชีวิตอย่างมีศิลปะวิถี โยกยุกยุกตียุก ที่เราจะ ใช้สำนึกที่บริสุทธิ์และวิธีการที่สูงส่ง เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้คนในโลก เพื่อการกระทำที่ให้คุณประโยชน์ อย่างแท้จริง เราจะอยู่ในสำนึกของพระเจ้า แทนที่จะเอาสำนึกของเรา เป็นศูนย์กลาง เราก็จะเอาผู้ที่เราต้องรับใช้เป็นศูนย์กลาง เมื่อเรามีสำนึกเดียวกับพระเจ้าเราจะมองทุก ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นภาพรวม ไม่แบ่งแยก เห็นความเป็นหนึ่งเดียวเห็นการเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง กลับไปสู่สภาวะของการเป็นพลังงานชีวิต ที่ทุกความคิดคำพูดและการกระทำของเรานั้นมีผลต่อทุกสรรพสิ่ง และเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้เท่านั้น เราจึงใส่ใจต่อความคิด ความรู้สึกของเรา ก่อนที่จะเข้าไปสู่คำพูดและการกระทำเมื่อผู้ใดเข้าใจประเด็นนี้เท่านั้น จึงสามารถเปลี่ยนแปลงตนเอง ไปอยู่ในทิศทางเดียวกับเป้าหมาย เข้าไปสู่สำนึกรู้เดียวกับพระเจ้า พัฒนา สภาวะของการเป็นเทวดานางฟ้า ปลุกเรียกสภาพนั้นขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และเป้าหมายของความเป็นเทพของเรานั้นก็จะมีพลังขึ้น ใช้ได้จริงในเชิงปฏิบัติมากขึ้น เราจึงมีพลังใจที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จะไม่มีพลังใจได้อย่างไร เมื่อทุกการกระทำของเรานั้นเต็มไปด้วยความสำเร็จ และมีชัยชนะต่อปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย แล้วนี่เอง ไม่ว่าใครจะต้านเราด้วยวิธีการใดด้วย สถานการณ์ใดก็ตาม เรายังคงยืนหยัด อยู่ในจุดที่ถูกต้องมั่นคงมั่นใจด้วยความเคารพตนเอง แต่เราจะโต้ตอบเชื่อมโยงกับพวกเขาอย่างมีศิลปะวิธี และนี่เอง เราจึงกลายเป็นผู้ที่มี ประสบการณ์ ที่จะใช้ทุกสิ่งที่บาให้อย่างทรงอำนาจเต็มไปด้วยพลัง ที่ผู้อื่นจะเห็นเราอย่างชัดเจนแตกต่างจากผู้คนทั้งหลาย โดยที่เรานั้น ไม่ต้องประกาศตนเอง พลัง ที่เกิดขึ้น จะต้องมาจากประสบการณ์ที่สูงส่ง และสิ่งนี้ก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติ และเมื่อเรากลายเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์ พลังที่เรามีในการดำเนินชีวิตจะส่งต่อ ให้ผู้อื่นโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะ เรากลายเป็นตัวของสำนึกรู้ เราอยู่ในสภาวะที่เป็นพลังงานเป็นสภาวะไม่ใช่ทฤษฎี ผู้คนจะมีประสบการณ์เหมือนเราโดยอัตโนมัติเขาจะถูกปลุกเรียกตามจังหวะเวลาตามละครของเขาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร บาบาจะใช้สภาวะของเราทำงานอย่างไม่มีขีดจำกัด อันนี้คือเป้าหมายที่บาต้องการ ให้เราเป็นในเวลานี้ แล้วเราต้องรู้อะไรคะ เพื่อที่จะกลายเป็นตามเป้าหมาย เราต้องตระหนักรู้ว่า เพียงพ่อเท่านั้น ผู้ที่ไม่มีขีดจำกัด ที่ควรค่าแก่การได้รับการยกย่อง เพราะท่านคือผู้ที่เป็นมหาสมุทรของความรู้ ผู้เดียว ที่ชำระให้บริสุทธิ์ ผู้เดียว ที่ให้การหลุดพ้นจากบาป และความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด แก่ลูก และทุกคนในโลก ด้วยการสอนความรู้ราชาโยคะ ผ่านผู้นี้ปรามาบาบา ผู้เดียว ผู้ที่เป็นดวงวิญญาณที่รู้ทุกสิ่ง ผู้ที่สอนเราให้กลับคืนสู่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ สอนให้เรานั้น กลับคืนสู่สภาพที่ทัดเทียมท่าน ทำให้เราตระหนักรู้ถึงบทบาทของเรา และวิธีการที่เรานั้นจะกลับมาสู่จุดสูงสุด กลับคืนสู่สภาพที่สูงส่ง ดั้งเดิมแท้จริงของเรา กลับสู่สภาพที่สมดุล เป็นกลาง ความรู้ทั้งหมดนั้นเป็นไปเพื่อการสร้างสภาพของความบริสุทธิ์ และทำให้มีประสบการณ์กับความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาปลุกเรียกสำนึกรู้ เพื่อเราจะมีวิธีการที่สูงส่งในการดำเนินชีวิต ที่เรานั้นจะมีการกระทำที่ให้ประโยชน์และบริสุทธิ์ มีความสัมพันธ์กับผู้คน กับพี่น้องของเรา อย่างไม่มีขีดจำกัดเพื่อการให้ ด้วยสำนึกที่เราเข้าใจ ว่าทุกคนคือครอบครัว ทุกคนมีสิทธิ์ต่อมรดก เพราะทุกคนคือดวงวิญญาณ เพศชาย ที่เขามีสิทธิ์ต่อมรดกของเขาจากพ่อ ทำให้เราเข้าใจว่าเป็นเวลานี้ ที่เราต้องจบสิ้นบัญชีกรรมเก่าและเริ่มต้นใหม่ นำความรู้มาใช้เพื่อไต่เต้าพัฒนา เพื่อสร้างชีวิตของเรา เพื่อสร้างสันสกาใหม่ โลกใหม่ วงจรใหม่ และเมื่อมีการสร้างในทิศทางที่ถูกต้องบริสุทธิ์ เราจะกลับมาเป็นราชา ด้วยราชาโยคะ บาปและความไม่บริสุทธิ์จะจบสิ้นไป ทำให้เรานั้นปลดตนเอง จากความมีขีดจำกัดของโลกมิติที่สาม โลกที่เห็นได้ด้วยตา สัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัส ที่เราติดกลับมาถึง 63 ชาติเกิด เราได้สร้างสภาพของเรา ในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อน เรียนรู้สร้างความสัมพันธ์กับสภาพที่ละเอียดอ่อน ของบัพดาดา ที่เรานั้นจะหลุดพ้นจากความมีขีดจำกัดทั้งหมด และมีสภาวะที่ไม่มีขีดจำกัดที่เป็นทางจิตวิญญาณ เช่นท่าน ผู้ที่บรรลุเป้าหมาย ของการอยู่ในสภาวะที่เป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือเป้าหมายของเรา ที่ลูกๆทั้งหลาย จะไม่ต้องถูกลงโทษด้วยดามราช เพราะเราเข้าใจ เราจึงมีวิธีการที่จะจบสิ้นบัญชีกรรมเก่าและสร้างบัญชีบุญของเรา ไม่ทำบาปเพิ่ม เรียนรู้ที่จะสร้างแต่กำไร รายได้ จากการกระทำที่บริสุทธิ์และให้ประโยชน์ และความรู้นี้ ไม่มีใครที่เข้าใจเช่นเรา การศึกษาราชาโยคะ และสีหมัดที่สูงส่งของพระเจ้าจึงได้รับการยกย่อง ที่จะพาเราไปสู่จุดสูงสุด จากสภาพที่ตกต่ำที่สุด ยุคแห่งการบรรจบพบกัน จึงเป็นเวลาที่จะจบสิ้นสีดำกลับคืนสู่สีขาว จบสิ้นความมืด กลับคืนสู่แสงสว่าง จบสิ้นความไม่รู้ ความหลง ติดยึดพึ่งพิงผูกพัน สู่ความรู้ อิสรภาพ และความรัก ความรักที่ไม่มีขีดจำกัด ที่ความรักนั้นกลายเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ ที่สร้างชีวิตของเรา และเป็นไปเพื่อสร้างโลก และนี่เอง บาบา ผู้ที่ควรค่าแก่การยกย่อง ผู้ให้คุณประโยชน์ ผู้ควรค่าแก่การคารวะ ได้มาในเวลานี้ เวลาสั้นๆเพียงครั้งเดียวในทั้งวงจร เราจึงต้องเคารพต่อท่าน เพื่อที่เรานั้นจะใส่ใจต่อการศึกษาเปลี่ยนแปลงตนเอง ไม่ใช่แค่รู้ แต่เราต้องอยู่กับประสบการณ์ของการนำความรู้ไปใช้ กลายเป็นตัวของความรู้ กลายเป็นสภาวะ เป็นพลังงานเดียวกันกับพระเจ้า ซึ่งเราเป็นอยู่แล้ว เราเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วตัวจริงของเรา ดั้งเดิมของเรา จบสิ้นความเข้าใจผิดเท่านั้นเอง กลับคืนสู่ความเข้าใจที่ถูกต้อง และปลุกเรียกตัวตนจริงๆของเราให้ตื่นขึ้นมา ท่านมาสอนเรา ให้กลายเป็นผู้สร้าง สร้างชีวิตของเราขึ้นมา ท่านให้คำแนะนำทั้งหมด ที่เรานั้นจะปลดปล่อยจากสภาพที่ติดกับ และกลับมาบริสุทธิ์ และทำให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ ด้วยพลังของสัจจะและความบริสุทธิ์ แล้วนี่เอง ท่านจึงควรค่าแก่การได้รับการยกย่อง และเราผู้ที่เดินตามหนทางของท่าน จึงมีค่าควรในการยกย่องเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อเราปรับสภาวะของเราให้เป็นเช่นเดียวกันกับท่าน เราจึงกลายเป็นผู้ให้คุณประโยชน์ต่อโลก ต่อวัตถุธาตุ ต่อดวงวิญญาณทั้งหมด เราจะยกระดับทุกดวงวิญญาณและปรับเปลี่ยนวัตถุธาตุได้เมื่อเรานั้น เรียนรู้ที่จะ ยกระดับตนเอง บนพื้นฐานของสัจจะ เป็นเวลาที่เราต้องจบสิ้น กลางคืนกลับคืนสู่สภาพที่เป็นเช่นกลางวันอย่างแท้จริงที่ไม่มีขีดจำกัด ด้วยความเข้าใจในความรู้ เราจึงเผาทุกสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ในไฟบูชายัญ ของการศึกษาเล่าเรียนนี้ กิเลสทั้งหลายจะถูกสังเวย และเปลี่ยนกลายเป็นคุณธรรม ที่เราจะนำมาใช้ในการกระทำสร้างชีวิตใหม่ สร้างสรรค์กาใหม่เพื่อโลกใหม่ เพียงบามิน ผู้ที่บรรลุถึงพ่อ ผู้ที่เข้าถึงสภาวะของพ่อบามา ผู้ที่เข้าใจ และกลายเป็นเช่นท่าน จึงจะกลายเป็นเครื่องมือ สำหรับงานรับใช้นี้ เราจึงกลายเป็นเครื่องมือของการก่อตั้งโลกใหม่ ขณะที่ผู้คนทั้งหลายในโลก ถึงแม้นเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็เป็นไปเพื่อ ก่อตั้งศาสนา เครื่องมือของการค้ำจุนเพียงชั่วคราว แต่กระนั้น บาบาผู้ที่ยิ่งใหญ่ ท่าน ไม่เคยยกย่องตนเอง ท่านยกย่องลูกทั้งที่ให้คุณประโยชน์อย่างมากมายมากกว่าใคร ในโลกและจักรวาล แต่ท่านไม่เคยยกย่องตนเอง และนี่ คือความบริสุทธิ์ ที่ให้ประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัด ขณะที่ ผู้คนทั้งหลายในโลก ให้ประโยชน์ บางแง่บางมุม เพื่อพาตนเองไปสู่ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง แต่พ่อนั้นไม่ต้องการสิ่งใด ดังนั้น เราจะบรรลุถึงพ่อได้ เราต้องกลายเป็นเช่นเดียวกัน รู้สึกได้ไหมในประเด็นนี้ พระเจ้า ไม่เคยยกย่องตนเองเพราะท่านนั้นเต็มเปี่ยม ท่านมีความเคารพตนเองอย่างเต็มที่ 100% ไม่ต้องการการเคารพจากใคร แต่ลูกต้องเคารพท่านเพราะลูกต้องทำตามท่าน มิฉะนั้นลูกจะไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพที่แท้จริง ที่เป็นเช่นเดียวกันได้เลย มันเป็นเรื่องยากลำบากเล็กน้อย ในการศึกษาและเพียรพยายามนี้ เพราะมีแรงต้านของ 63 ชาติเกิด และในเบื้องต้นเรายังไม่บริสุทธิ์ แต่เมื่อเราค่อยๆปรับตนเอง เข้ามาสู่สีหมัดแรกได้ ทั้งหมดนั้นจะง่ายได้ และไม่มีอะไรยากสำหรับเราอีกต่อไป แล้วนี่เอง ผู้ที่เข้าถึงเข้าใจจึงกลายเป็นเครื่องมือของการสร้างคุณประโยชน์ ที่จะทำให้ทุกถนนนั้น เป็นโรงเรียน ที่ทุกคนจะรับคำแนะนำของพ่อ ทุกคนจะรู้จักพ่ออย่างแท้จริง แล้ววันนี้เราต้องกระทำอะไร เราต้องเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ตามสีหมัด สีหมัดแรกต้องแข็งแกร่ง สีหมัดแรกของสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ ถ้าเราทำได้ การจดจำพ่อก็ไม่ได้ยากลำบากใด เพราะจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ แล้วแน่นอน เมื่อเราอยู่ในสีหมัดแรก อยู่ในสำนึกของพระเจ้า การนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตจึงง่าย เป็นไปอย่างถูกต้อง และเราก็มีพ่อบามาเป็นตัวอย่าง ที่เรานั้นจะลอกเลียนท่าน นี่คือทางลัด ที่เราจะฉกฉวยโอกาสเรียนรู้จากท่านและยกระดับตนเอง ไต่เต้าพัฒนาอย่างรวดเร็ว เดิม เรานั้นคือผู้ที่ครองเรือนที่บริสุทธิ์ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ เดิมหมายถึงยุคทอง เช่นเดียวกันในเวลานี้เราจะกลับมาเป็นเช่นนั้นอีกครั้ง เราจะกลับคืนสู่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ และอยู่ในหนทางที่บริสุทธิ์ ในครอบครัวโลก ทุกคนคือพี่น้องของเรา เราจะทำให้ความยิ่งใหญ่ของการที่ทำให้ทุกคนเป็นครอบครัวของพระเจ้า ทำให้เขาเข้าใจว่านี่คือครอบครัวของเขา พระเจ้าเดียวนี้คือพ่อของเขา และจะไม่มีใครต้านเราได้เลย เพราะเรามีสภาพเช่นเดียวกันกับท่าน มีพลังของประสบการณ์ ที่เรากลายเป็นผู้ที่มีสำนึกรู้เดียวกันกับพระเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว สมบัติของความรู้ได้อยู่กับชีวิตของเรา และใช้อย่างมีพลัง อย่างมีศิลปะวิธี ที่จะทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัดตามรูปแบบสันสกา ตามความต้องการของเขาอย่างไม่มีขีดจำกัด เราจะมีความเมตตา เห็นอกเห็นใจ ผู้ที่เฝ้าแต่ประณามเรา เพราะเรารู้ว่าเขาคือพี่น้อง ครอบครัวเดียวกันกับเรา แต่ยังคงตกภายใต้อิทธิพลของความไม่บริสุทธิ์และบาป และเมื่อเรามีสำนึกรู้นี้ เราจึงช่วยเหลือเขาได้ ให้ประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัดต่อพวกเขา และนี่เองเราจึงกลายเป็นผู้ที่มีชัยชนะต่อหัวใจของทุกดวงวิญญาณ เช่นพ่อ และเมื่อเราทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ ทุกคนจึงยกย่องเรา ไม่ใช่เรายกย่องตนเอง โอม ชานติ
सबको समा रहा। आओ प्रभु शरण आओ, आओ प्रभु शरण आओ।